ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมฮะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงตามรอยพระเกจินะฮะเราก็ยังพูดติดค้างกันถึงเรื่องคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะฮะ
ค่ะ
ถือว่าท่านเป็นอ่า เขาเรียกยังไงนะฮะคุณแม่นี่ผมผมพูดไม่ถูกเป็นฆราวาสนะฮะ
เอ่อเป็นฆราวาสที่ปฏิบัติธรรมนะคะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยถือศีลนะคะ
ครับผม
ก็คือว่าท่านถือศีลแปด
ครับ ใช่ครับ
นะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยท่านก็มีการบวชชีนะคะ
ครับ
แล้วก็เรียกได้ว่าศึกษาพระธรรมเนี่ยถึง
ครับ
ขั้นบรรลุอภิญญาหก
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็มีฌานสมาบัติต่างๆซึ่งอย่างที่บอกไปว่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ปฏิบัติครองตัวถือว่าถือศีลมาโดยตลอด
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐาน
ครับ
วัตถุมงคลอธิษฐานจิตนะคะ หรือว่าจะเป็นการรักษา สำหรับ
ครับ
ญาติโยมนะคะที่เรียกว่าเป็นทุกข์มาเนี่ยท่านก็ช่วยรักษาเนี่ยโอ้โหตามประวัติเนี่ยหายกันหมด
ใช่ครับ ครับผม ขายฮะแม้แต่ปัจจุบันนี้ฮะทุกท่านนะบางบางคนที่สายคุณแม่นะฮะพอใครเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะมาที่วัดสารนาถนะฮะมาเอาน้ำในบ่อเรียกน้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็ตักไปนะฮะไปอธิษฐาน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเอาไปกินไปอธิษฐานไปอาบไปกินอะไรเนี่ย
เขาก็ไปขอเป็นน้ำมนต์กันค่ะเพราะว่า
ใช่ครับ นะฮะหลายๆวัดก็เอาไปทำเป็นน้ำมนต์
ยิ่งที่พอเราไปที่วัดสารนาถมาเนี่ยคือเห็นเลยว่าไม่ว่าจะเป็นพระ
ครับ ครับ
พระสงฆ์เราเนี่ยนะคะหรือว่าชาวบ้าน
ครับ
นับถือคุณแม่มากเลยที่วัดสารนาถขนาดพระสงฆ์เองเนี่ยก็คือให้ความเรียกได้ว่าเชื่อแล้วก็เชื่อว่าคุณแม่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วก็ต้องตั้งใจขอนะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่าหลับตาแล้วระลึกถึงหน้าคุณแม่บุญเรือนนะคะฝากตัวเป็นลูกแล้วก็กราบขอพร
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับแต่ไม่ใช่พระสงฆ์ไม่กราบไหว้แม่ชีนะฮะท่านแค่อธิษฐาน
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะนับถือคือศรัทธาว่าคุณแม่เนี่ยเก่ง
นะครับแล้วนับถือ ศรัทธา โดยบารมีศรัทธาโดยบารมีนะฮะไม่ใช่ท่านมานั่งกราบไหว้นะคือท่านศรัทธาแล้วก็ยกเป็นบุค
ใช่ค่ะ
บุคคลอีกหนึ่งท่าน
ใช่ค่ะแล้วก็เขาเรียกว่าบูชาวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องหรือว่าวัตถุมงคลที่คุณแม่ได้จัดสร้างไว้
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ก็สังเกตง่ายๆวัตถุมงคลที่แม่ชีนะขออนุญาตเรียกคุณแม่ชีคุณแม่บุญเรือนว่าคุณแม่ชีนะฮะ
ค่ะ
มีรุ่นไหนดังมากน้อยนะฮะ
อืมเพิ่งจะมีของคุณแม่บุญเรือนนี่ละ
นะครับ สองรูปอีกรูปผมจำไม่ได้อีกรูปก็เก่งนะฮะแต่
อืมค่ะ
คุณแม่เนี่ยวัตถุมงคลนะเฉพาะอ่าพิมพ์เขาเรียกอ่าพุทโธนะพุทโธใหญ่นะฮะสวยๆสภาพสวยๆนะเล่นกันเป็นแสน
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับผมนะฮะแล้ว
ค่ะ
เศรษฐีที่เช่าไปเนี่ยคือเขามีประสบการณ์ทั้งนั้น
ค่ะ
นะฮะพอมีประสบการณ์ก็เช่าหาจนทำให้วัตถุมงคลของท่านเนี่ยแรงทุกรุ่นเพราะท่านอธิษฐานจิตไว้หมดนะฮะอธิษฐานทำอธิษฐานจิตไว้หมดนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ส่วนคุณพี่ที่โทรมาบอกยี่หว่าว่าให้เล่าประวัติคุณแม่ให้หน่อยเนี่ยวันนี้คงจะเล่าไม่ทันเพราะยี่หว่าเล่าให้ฟังหลายๆรอบแล้วแล้วก็วันนี้เรามีภาพ
ครับ ใช่ครับ
วี ที อาร์ ของพุทธาภิเษกมาฝากเดี๋ยวเล่าเนี่ยจะไม่ได้ชม วี ที อาร์ กัน
ครับผม
นะคะ
นะฮะก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะมาชมภาพวิดีอาร์พุทธาภิเษกณวัดสารนาถนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมโพธิตวาตถาคโต ปะทมังยังอเดเสสิธรรมจักกัง อนุตตรัง สัมมาเอวะ
ครับถือว่าเป็นภาพพิธีมหาพุทธาภิเษกเลยนะฮะเพราะระดับท่านเจ้าคุณมาแล้วก็สายธรรมยุทธ์
ค่ะ
นะฮะแล้วก็สวดผมชอบมากเพราะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะตัดต่อได้แค่ห้านาทีแต่จริงๆแล้วสวดเกือบสองชั่วโมงนะฮะวันงานพี่แฟนรายการก็ไปด้วย
ค่ะ ใช่ คุณพี่ปรีดา
ใช่ครับ
ค่ะ มาจากอำเภอบ้านค่าย
ครับผม
ค่ะ เดินทางมารอตั้งแต่เช้า
ฮะ แล้วก็ชาวบ้านเขาก็ไม่รู้กันเพราะว่าโบสถ์เนี่ยเขาไม่ค่อยได้เปิดกัน
คือปกติที่โบสถ์ที่วัดสารนาถเนี่ยจะไม่ได้เปิดให้ให้เข้าชมหรือว่าเข้าไปกราบนมัสการกันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ
นะฮะ ใช่ครับ
ก็คือว่าแต่แต่ณปัจจุบันเนี่ยมีเปิดให้เข้าได้วันเสาร์อาทิตย์
ครับ ครับ
นะคะ แต่ว่าด้านบนที่ว่ามีพุทโธคังเนี่ยห้ามขึ้น
ครับ
นะคะ ขึ้นไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
แม้แต่ดอกไม้ที่โปรยเข้าตอกดอกไม้คุณผู้ชมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สักนิดเดียวก็ไม่เหลือ
ค ค่ะ
นะฮะเขาเก็บหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
ผมเห็นแล้วโอ้โหความศรัทธาคือเขาบอกถือว่าคุณแม่มาอธิษฐานด้วย
ค่ะ
นะฮะถ้าภาพพิธีที่มีคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะจะชาวบ้านเขาจะมาเก็บกันไปหมด
อืมค่ะ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นมัคคทายกนะฮะ
ค่ะ
หลายๆที่ที่เห็นบางทีข้าวตอกขอกไม้เนี่ยเขาก็เก็บเก็บฝาดบางเขาก็ไม่เอาไว้แต่ผมไม่จะเอากลับมา
ค่ะ
แต่ผมเห็นที่วัดอาสารนาถแล้วเก็บหมดฮะ
ค่ะ ค่ะ
เก็บแล้วก็โอ้โหเก็บอย่างดีเก็บแบบ
เก็บเอาไว้บูชา
คือเขาเก็บเหมือนของที่มีคุณค่ามากอ่ะเขามีความศรัทธาเขาว่าคุณค่าต้องเขาศรัทธานะฮะผมว่าสุดยอด
อืมค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่วัดสารนาเนี่ยอย่างที่ยี่หว่าย้ำก็คือว่าคุณแม่เนี่ยมามาสร้างอะไรไว้เยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
นะฮะ ครับ ครับ ใช่ครับ
ณปัจจุบันนี้ก็ยังมีชาวบ้านมาขอน้ำไปเป็นทำเป็นน้ำมนต์ค่ะนะคะซึ่งหลวงพี่เขียวท่านบอกไว้ว่าด้านล่างเนี่ยวัตถุมงคลคุณแม่เนี่ย
ใช่ครับ ครับผม ครับ
ตอนที่ว่าเปิดกุเนี่ย คือเหลืออะไรเป็นพลอยเป็นอะไรก็คือใส่ไปในบ่อน้ำนั้นทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ค่ะถือว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เลย
ครับแล้วไม่มีกล้าลงไปเอาด้วย
ค่ะ ค่ะใช่เขาบอกว่าถ้าน้ำขุ่นขึ้นมานี่ท่านเจ้าคุณเอาเรื่องเลยนะคะเพราะว่าท่านไม่ได้เพราะว่าจะให้ชาวบ้านเนี่ยเอาไว้น้ำเอาไว้ใช้กัน
<laughs> นะฮะ ครับ ครับ
ค่ะ
ฮะสำหรับวัตถุมงคลของคุณแม่บุญเรือนนะฮะก็ยังไงก็อดใจรอนะฮะสำหรับที่ท่านสั่งจองไปแล้วนะครับเราจะจัดทยอยจัดส่งให้
ค่ะ เดี๋ยวอีก สองวันอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้หว่าจะเริ่มแพ็คแล้วนะคะก็เตรียมจะจัดส่งนะคะส่วนท่านไหนที่พลาดโอกาสไปเนี่ยต้องเช่าวัตถุมงคลในราคาที่เป็นราคาหลังจองแล้วนะคะสนใจก็ลองโทรสอบถามรายละเอียดได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก สี่ เก้า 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 บางท่านเห็นภาพพิธีแล้วโอ้โหบอกว่าอยากได้
ใช่ครับ ครับ
นะคะก็จะมีเป็นพระพุทโธนะคะ พุทโธเนี่ยมีทั้งหมดสามสี
ใช่ครับ
นะคะมีสีเขียวสีแดงแล้วก็สีขาว
ครับผม
องค์ละสามร้อยบาทนะคะส่วนรูปหล่อลอยองค์ก็องค์เนื้อชนวนองค์ละสามร้อยนะคะเนื้อนวโลหะองค์ละหกร้อยบาท
ครับผม ใช่ครับ
ส่วนพระบูชาเนี่ย สามพันห้าร้อย บาทแต่ว่ายี่หว่าไม่แน่ใจถ้าอยากได้เนี่ยต้องลงชื่อไว้ก่อนยี่หว่าไม่แน่ใจว่า
ครับผม หมดหรือยังนะครับ
ใช่ใช่เพราะในโควต้าเราเนี่ยคือเต็มจำนวนแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะลองสอบถามให้อีกทีนึง
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะนะคะ สนใจก็ลองโทรสอบถามรายละเอียดได้ ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก สี่ เก้า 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 ค่ะ
ครับผมยังไงก็ฝากไว้เลยสำหรับคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะฮะท่านที่
ค่ะ ค่ะ
ได้ไปแล้วนะฮะให้อธิษฐานจิตนะฮะนึกถึงหน้าคุณแม่ให้ได้เพราะเดี๋ยววันผมจะส่งรูปไปให้ด้วย
ค่ะ อ่าสำหรับท่านที่จองวัตถุมงคลคุณแม่บุญเรือนนะคะคุณผู้ชมเห็นในพิธีที่มีภาพเป็นรูปถ่ายนะคะรูปของคุณแม่บุญเรือนเนี่ยยี่หวาจะแนบส่งให้พร้อมกับจะส่งวัตถุมงคลนะคะได้รับทุกท่านค่ะ
นะครับ ครับ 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 ครับผม นะฮะก็คือได้อธิษฐานจะได้นึกถึงหน้าคุณแม่ได้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็อยากให้ได้ไปเนี่ยจะได้อธิษฐานแล้วก็ทำมาค้าขึ้น
ค่ะ
ในช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมนะฮะเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับคุณยิวา
ไม่มีละค่ะก็ฝากวัตถุมงคลไว้อย่างที่บอกไปว่าอดใจรอนิดนึงยี่หวากำลังเริ่มจัดส่งค่ะ
ครับผม ครับงั้นเดี๋ยวขอพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับอาจารย์สมานคลองสามครับ
ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ